คุณนิวเหรอคุณนิว คุณนิวตาลนะครับโอเครับแซบรับแซบรับแซบครับ เสียงลุงมันทำด้วยอะไรฮะ เคยสงสัยว่าเฮ้ยลุงคือใครกันแน่ ฮะคุณนิว ลุงหงอกคือใครกันแน่อย่างเงี้ย อะไรกัน แค่ กระจอกกระแจกเนี่ย ฟังทีไร หลับสบายสบายทุกทีเลยครับ อืม อ่าฟังทีไรเนาะแล้วถ้าไม่ได้ฟังทีนี้เอา <laughs> เออ ถ้าเกิดลุงหายตัวไปไปอยู่ต่างประเทศทีนี้เอา อ่าไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย <laughs> เฮ้ยคงคิดถึงแย่เนาะ ไม่ต้องคิดถึง เคยดูซีรีส์พระพุทธเจ้าไหมครับ ตอนที่พระพุทธเจ้าพูดกับพระอานนท์น่ะ ตอนนั้นอานนท์คร่ำครวญคร่ำครวญมากอยู่ริมทะเลอยู่ริมทะเลน่ะ คร่ำครวญมากแล้วจับใบไม้หนึ่งมาใบ ก็คิดไปคิดมายังไงกันแน่วะเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เสด็จขันธปรินิพพานไปเรียบร้อยแล้ว ที่ไหนได้มันก้องอยู่ในหูอยู่ ไอ้คำจดจำที่พระพุทธเจ้าให้ไว้นะ อ๋อ ก้องอยู่ในหูคือ อานนท์ ตถาคตไม่ได้ไปไหนนะ ตถาคตเนี่ยเป็นดิน เป็นน้ำเป็นอากาศ และเป็นใบไม้เท่านั้นอานนท์ตื่นเลย เห็นไหมฮะ เออ เหมือนกับยายคนหนึ่งเหมือนกัน แม่กับลูกลูกตายแม่ร้องห่มร้องไห้มากมายกับกอง นะพอเวลาไปเจอพระพุทธเจ้า ลูกเธอไม่ได้หายไปไหนอ่า มันอยู่ในตัวเธอนั่นแหละจบเลยเห็นไหมประโยคเดียวจบเลย คนที่ขาดสติกันนู่นนี่นั่นฟื้นขึ้นมาที่นี่ศักยภาพของ พระพุทธวะพระพุทธ พุทธวจนะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าโดยตรง นะครับนั่นคือมีผลขนาดนั้น โอเคไหมครับก็อยากจะให้เข้าใจตามร่องรอยนิดหน่อยก็ได้ก็แล้วกันนะครับยินดีมากครับคุณนิวหลับให้สบายต่อไปนะครับรวมทั้งครอบครัวหลับด้วยนะครับ เอาละจบข่าวครับผม